เอา เออเอาฉันละ
เออ
เอา
เออ
เอา
เออ
แจ๋วแจ๋ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กำลังใจมา
ไอ้ไม่ได้แม่นไอ้มั่วนะไอ้มั่ว
เอา
เอา
ปาที่สามเด้อ
เอาพิสูจน์บ้างเอา ฮะเห็นว่า
เอ้า
เอา
เอ้า
เห็นว่า เอา
ว้าว
โย
สากเป็นแพ้ดิ
มาว่ากันนะว่าดังมาว่ากันนะว่า
ฮะ ผมไอ้ไอ้บ่ได้ตั้งใจเด้อน้องเด้อ
เออ
ทำไปลี
ป่าธรรมดาโลกประจำพี่น้องเอ้ย
มาโลกประจำ
อ่าเอาเสือมันฟุกเสือมันฟุก
บัตรที่สี่บัตรที่สี่
เสือมันฟุกบัตรที่สี่
เอา
เอา
เอาสุดท้าย
เอา
โอ้
น้องย่านอีหลาอย่าย่านมานั่น
เยอะดิ เยอะดิ
เห็นว่าเคยว่า